อันนี้นะครับ คือขั้นตอนแรกเราลง GX Work เรียบร้อย ให้มันขึ้นมาหน้านี้เลย ทีนี้ไอ้ไฟล์ที่เราจะทำก็คือเรากดตรงนี้ แล้วก็มาที่หาคำว่า PC Computer หรือ My Computer เราคลิกขวา แล้วก็มาที่จัดการหรือ Manager ถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันจะเป็น Manager นะครับ อันนี้ของอาจารย์ผมเลือกให้ภาษาไทย Manager มาแล้วปุ๊บแล้วก็เลือกตัวจัดการอุปกรณ์ ทีนี้เวลาเราเสียบมันพอมันหาไม่เจอมันจะขึ้นตัว เครื่องหมายตกใจแล้วก็มีกรอบสีเหลืองๆถ้าเกิดว่ามันหาไม่เจอ แล้วก็อันนี้ผมจะสมมุติว่ามันหาเจอแล้ว แล้วก็คลิกขวา มาที่อัปเดตโปรแกรม แล้วก็มาเลือกเรียกโปรแกรมควบคุมในคอมพิวเตอร์ของฉัน ต่อมาก็มาเรียก หาโฟลเดอร์ ไอ้ USB driver ก็คือมันจะอยู่ที่ไฟล์โปรแกรม คูณ 68 บิต เฮ้ย 86 บิต จากนั้นก็เลือกมาที่ MuleSoft พอเลือก MuleSoft ปุ๊บก็หาคำว่า Easy Socket พอได้ Easy Socket แล้วเราก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆ มันจะมีคำว่า USB driver ก็ตกลง แล้วก็ next ถัดไป ทีนี้มันก็จะมาเป็นรูปUSB ที่พอร์ตของเฉพาะของ PLC แล้ว แล้วก็ปิด ก็เสร็จแล้วครับเรียบร้อย มันก็จะมาแบบนี้เลย